นะครับจะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถเช็คได้ว่าอย่างเช่นท่านพลตำรวจโทวัฒนะขออนุญาตนะครับเอาชื่อที่มันปรากฏอยู่ตรงนี้แล้ว
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเปิดศูนย์ควบคุมสั่งการงานตรวจคนเข้าเมือง เพื่อศูนย์กลางเชื่อมโยงฐานข้อมูลกับหน่วยงานต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ
นะครับ
เพื่อสกัดอาชญากรข้ามชาติ พลตำรวจเอกวุฒิ ลิปตพัลลภ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดศูนย์ควบคุมสั่งการงานตรวจคนเข้าเมือง พร้อมเปิดเผยว่าศูนย์นี้ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางควบคุมสั่งการ
มีผู้โดยสารท่านใดบ้างเครื่องนั้นนะครับ
และดูแลระบบเทคโนโลยีของด่านตรวจคนเข้าเมืองทั่วประเทศจำนวน
เราลองเข้าไปดูสัก
หนึ่งร้อยสิบแปดช่องทาง
สายการบินหนึ่ง
ทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศ
ครับ เอาละครับ
ผ่านระบบตรวจสอบและคัดกรองผู้โดยสารล่วงหน้า
อันนี้จากฮ่องกงนะครับมาที่กรุงเทพนำไปที่พุทธศาสนาสัญชาตินะครับ
จนสามารถเชื่อมโยงเปลี่ยนฐานข้อมูลกับหน่วยงานต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ
นี่คือรายละเอียดของแต่ละสายการบินพร้อมทั้งลูกเรือนะครับ
ซึ่งจะมีผลดีต่อการตรวจสอบควบคุมบุคคลต่างชาติและยานพาหนะที่เข้ามาในประเทศไทย เพื่อเป็นการสกัดอาชญากรข้ามชาติอีกทางหนึ่ง ด้านพลตำรวจโทณัฐธร เพราะสุนทร ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองบอกว่าแม้ขณะนี้ศูนย์การควบคุมและสั่งงานตรวจคนเข้าเมือง
เทคโนโลยีอันที่สองนี้เป็นเรื่องของ ยู เอสที่ผมกล่าวไปแล้วว่าเป็นระบบตรวจสอบ ข้อมูลในการ
จะสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับสายการบินหลักๆได้ประมาณ ห้าสิบ สายบิน จากทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า สายการบิน แต่ก็ถือว่ามีจำนวนผู้โดยสารที่ผ่านการตรวจสอบด้วยระบบนี้กว่าร้อยละเจ็ดสิบ
ครั้งนั้น ทุกส่วนนะครับจะมาปรากฏอยู่ตรงนี้ครับเราสามารถเช็คได้ว่าอย่างเช่นท่านพลตำรวจวัฒนะขออนุญาตนะครับเอาชื่อที่มันปรากฏอยู่ตรงนี้แล้ว
ส่วนที่เหลือสามารถตรวจสอบได้เมื่อเดินทางเข้ามาภายในประเทศแล้ว และจะมีการพัฒนาและเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องต่อไป
มีผู้โดยสารท่านใดบ้างอยู่บนเครื่องนั้นนะครับ เราลองเข้าไปดูสัก
เบญจมาศอักษรนิต
สายการบินหนึ่ง
ทีมข่าวรอบรั้วภูธรนครบาล
ครับ
รายงาน
เอาละครับอันนี้จากฮ่องกงนะครับมา
สลดปู่วัย หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี อดีตทหารผ่านศึก ถูกล้อมรั้วปิดทางเข้าออกบ้าน จนต้องหอบลูกหลานนอนกลางถนน ญาติๆของคุณปู่ดีสุขมงคลอายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี อดีตทหารผ่านศึกสงครามอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สอง ต้องหอบที่นอนและสิ่งของจำเป็นออกจากบ้าน และมาอาศัยนอนบริเวณถนนกลางหมู่บ้าน โดยมีลูกๆและชาวบ้านกว่า สิบ คนคอยมาอยู่เป็นเพื่อน หลังบ้านของลุงปู่ดีซึ่งตั้งอยู่กลางหมู่บ้าน ถูกเพื่อนบ้านอ้างสิทธิ์ล้อมรั้วปิดทางเข้าออก ทำให้ไม่สามารถเดินเข้าออกไปยังบ้านของตนเองได้ จึงต้องมาอาศัยนอนอยู่กลางถนน เพื่อให้ครอบครัวและลูกหลานสามารถเดินทางออกจากบ้านได้ ด้านนางชวีวรรณจันพันแจ้งลูกสาวของปู่ดี เปิดเผยว่าบ้านหลังดังกล่าวนั้น ปกติอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด คน แต่เมื่อวานทางเพื่อนบ้านซึ่งมีคดีความกันในเรื่องทางเข้าออก ได้นำรั้วลวดหนามมาปิดทางเข้าออก ทำให้คนในบ้านไม่สามารถออกจากบ้านได้จึงคุยกันว่าคงต้องออกมาอยู่นอกบ้านกันก่อน เพราะว่าพ่อของตนเองนั้นมีอายุมากอีกทั้งยังป่วยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา หากเป็นอะไรกลางคืนก็จะลำบากเพราะเข้าออกบ้านไม่ได้ จึงตัดสินใจเอาของที่จำเป็นออกมาจากบ้านแล้วมานอนกลางถนนแทน โดยเบื้องต้นทางนายวิชัยตั้งคำเจริญ นายอำเภอวิเศษชัยชาญ ได้นัดคู่กรณีทั้งหมดมาเจรจาที่ว่าการอำเภอวิเศษชัยชาญ เพื่อหาช่องทางในการช่วยเหลือต่อไป สุรชัยผลจันทร์ ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดอ่างทอง รายงาน
เราจะต้องเดินยาวมาตรงนี้ที่เก่าแก่
สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินอายัดที่ดินมูลค่า แปดสิบแปด ล้านบาท ของบริษัทแคลิฟอร์เนียวาวหลังฉ้อโกงประชาชนและปิดกิจการมานานกว่า สอง ปี เพื่อคืนทรัพย์ให้ประชาชนที่เสียหายในคดีนี้ พันตำรวจเอกสีหนาถประยูรรัตน์เลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน แถลงผลการประชุมตรวจสอบธุรกรรมในคดีแคลิฟอร์เนียวาวจากกรณีที่มีประชาชนผู้ใช้บริการของสถานออกกำลังกายแคลิฟอร์เนียวาวกว่า หนึ่งพัน คน ได้รับความเสียหายจากการที่บริษัทปิดการให้บริการฟิตเนสเกือบทุกสาขา โดยไม่แจ้งให้สมาชิกทราบล่วงหน้า จนนำไปสู่การร้องเรียนเมื่อ สอง ปีที่แล้ว โดยจากการตรวจสอบของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพบว่าบริษัทแคลิฟอร์เนียวาวเอ็กซ์พีเรียนจำกัด มีนายเอิร์กมาร์คเลวิน เป็นกรรมการบริษัท ที่มีธุรกรรมการโอนเงินไปยังบุคคลอื่นทั้งภายในและต่างประเทศ สูงถึง หนึ่งจุดหก พันล้านบาท รวมถึงยังมีการซื้อบ้านหรูพร้อมที่ดินในจังหวัดพังงากว่า ห้า รายการ มีราคาประเมินแล้วสูงถึง แปดสิบแปด ล้านบาท ซึ่งขณะนี้ทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินได้ทำการอายัดไว้แล้ว โดยในขั้นตอนต่อไปก็จะมีการเตรียมนำทรัพย์สินที่อายัดไว้ได้ ขายทอดตลาดเพื่อนำเงินสู่กระบวนการคุ้มครองสิทธิ์คืนเงินให้แก่ผู้เสียหายในคดีต่อไป เบญจมาศอักษรนิต ทีมข่าวรอบรั้วภูธรนครบาล
เมื่อไหร่เสร็จ
สองเดือนครับ
เอาระบบไฟมาดูสิ ระบบน้ำล่ะ
เขารักคุณนะครับ แล้วก็อยากทำงานกับคุณไปนานๆ